เห็นเพื่อนใช้แล้วขาวไวมากไม่ทราบว่ามีสารอันตรายไหมคะ โอ้ยคำถามยอดฮิตเลยสำหรับครีมพาวนะคะ หลายคนอ่ะใช้แบบอุ้ยหนูไม่เคยใช้ครีมอะไรสามวันใสเจ็ดวันขาว ถามตรงๆมันใสอะไร เอางี้ลูกค้าถ้าไม่เชื่อใจกันเนี่ยลูกค้าซื้อแล้วไปตรวจเองเลยพาวบอกตรงนี้เลยว่าของเราไม่มีสารอันตรายนะคะ เราเน้นเป็นสารสกัดเข้มข้นใช้แล้วเห็นผลจริง อย่างตัวสครับตัวนี้ขายดีมากๆ ลูกค้าได้ใช้อ่ะคือกลับมารีวิวทุกคนว่าเป็นสครับที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดนะคะ เราใช้สารสกัดจากสมุนไพรมากกว่า สิบ ชนิดเม็ดสครับอย่างดีขัดไปไม่มีคำว่าบาดผิว ขัดตัวนี้เสร็จนะคะ ลงตัวโสมกรดแดงตัวนี้เผาให้ครึ่งลิตรเลย ถามว่าทำไมให้ปริมาณเยอะจังอยากให้ลูกค้าใช้ระยะยาว เพราะลูกค้าใช้หมดขวดเผาการันตีเลยว่ายิ่งกว่าคนฉีดผิวขาวออร่าท้าแดดสุดๆนะคะ ยิ่งกว่าอัดสปอตไลท์อยู่ในเส้นเลือด ใช้คู่กับตัวโสมฝาแดงตัวนี้ตัวนี้เป็นครีมเด้งขาวสารสกัดเข้มข้นไม่มีสารอันตรายแน่นอนลูกค้าดูเนื้อครีมทาง่ายมากๆนะคะ ใช้คู่กันก่อนนอนค่ะ เจ็ดวันผิวออร่าสุดๆนะคะ ใครที่ดำแดดดำกรรมพันธุ์นะคะ เปิดใจใช้เซตนี้เผาบอกเลยว่าเห็นผลแน่นอนขาวไวจริง และที่สำคัญไม่ต้องกลัวเรื่องสารอันตรายเผาเอาหน้าเผาเอาชื่อเสียงเผามาการันตีเลยว่าเผาไม่ใส่สารแน่นอน และวันนี้นะคะเผาจะมาจัดโปรพิเศษให้สำหรับพี่ๆหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เชื่อใจกันเฮ้ยนู่นนี่นั่นขาวไวจริงเปล่าเห็นผลจริงป่ะมามาลองเลยเซตนี้นะคะเผาให้ใช้เป็นเซตแบบนี้หมดเซตการันตีขาวขาวเปลี่ยนชีวิตใช้คำว่าขาวเปลี่ยนชีวิตได้เลยปกติสี่ชิ้นราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท วันนี้ลดให้เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนๆได้ไปเลยสี่ชิ้นแบบนี้ไม่พอนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้เดี๋ยวพาวมีของแถมพิเศษให้ตัวนี้เป็น tester สบู่ค่ะ เป็นสบู่ระเบิดขี้ไคลใช้อาบน้ำเช้ากับก่อนนอนนะคะ ขัดทิ้งไว้สามนาทีเนี่ยขี้ไคลคือออกมาเป็นก้อนๆเลยนะคะ เท่ากับว่าใครที่เห็นคลิปนี้ลูกค้าจะได้โปรพิเศษไปเจ็ดชิ้นจ่ายแค่เพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นที่สำคัญส่งด่วนฟรีอีกด้วยโอเคไหมคะ ไม่ต้องกลัวย้ำกันอีกรอบ ลูกค้าจะกลัวมากเรื่องของครีมที่มันเห็นผลไวอาจจะมีสารของเผาไม่มีแน่นอนนะคะ ไม่เชื่อมาลองซื้อไปเจ็ดชิ้นพันเดียวขาวเปลี่ยนชีวิตค่ะ